สวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยวสู่เกม Bleach Brave Souls กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราข้ามตู้กาชาพันปีมา 2-3 ตู้กันนะครับ ก็ตู้ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตัวของฮิสึกายะ แล้วตอนช่วงก่อนท้ายปีก็จะเป็นพวกแก๊งหน่วยศูนย์นะครับ แล้วที่เราเปิดกันล่าสุดก็จะเป็นพวกอิจิโกะโอริฮิเมะยูฮาบัตช่วงนั้นนะครับ ซึ่งตู้นั้นนี่ทำผมแบบ เครียดเลยนะครับ ก็เรามาดูกันว่าคลิปนี้ตู้กาชาพันปีมา 3 ตัวละครเช่นเคยนะครับ ดูกันว่าเราจะได้หรือไม่ได้กันนะครับ แต่ว่าก่อนเราจะไปเปิดนั้นนะครับ ก็ มีตู้ฟรีอ่ะก็กดไปก่อนแล้วกันนะครับ อุ๊ย
見ろ、なかなかの出来栄えだろう。
ผมก็นึกว่าจะไม่ออกแล้วไง ก็นึกว่าจะไม่มีปฏิเสธผมก็เลยกด skip ไง เพื่อแบบไม่ให้มันเสียเวลานะครับ แต่ว่า มีแล้วอ่ะนะครับรูเคียร่างนี้นะครับ ถ้าจะไม่ผิดยังรู้สึกจะขาดอิจิโกะที่เป็นปีใหม่อ่ะนะครับ ส่วนตู้กาชาพันปีตู้ใหม่นะครับ ก็หลายๆคนน่าจะเห็นแล้วนะก็เป็นตัวของ มิมีน่านะครับ เป็นผมเห็น เขาคุยกันว่าเป็นตัวที่แข็งแกร่งใน PVP นะครับ ส่วน มัตสึโมโตะนะครับ ส่วน Rangiku ของเรานะครับ ก็เรียกได้ว่าสวยครับ ผมไม่ได้อ่าน stat ไม่ได้อ่าน skill ของ Rangiku มานะครับ รู้แค่ว่าสวยก็พอนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ย ส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นตัวของ Yumichika นะครับ Yumichika นี่ในเนื้อเรื่องพันปีนี่ผมชอบฉากหนึ่งของแกมากเลยนะครับ เป็นฉากที่ว่าแกน่ะ มันเป็นผู้ชาย นะครับ เอ้ยไม่ใช่ นี่มันกลิ่นตัวผู้ชัดๆอะไรอย่างนี้นะ ผมชอบฉากนั้นมากเลยนะครับ ส่วน Rangiku นี่ ในบทพันปีนี่ผมพูดตรงๆนะ ถ้าไม่ใช่เพราะชุดแกมันเปิดหน้าอกอะ่ะ ก็แทบจะจำไม่ได้แหละนะครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าผมจะเปิดแค่10 step นะครับ ถึงแม้เพชรผมจะมีอยู่ 3,000 ก็ตามนะครับ ถ้าถามว่าตู้นี้คาดหวังอยากได้ใครนะครับ ก็อยากได้ มีหน้านะครับ แล้วก็ตัวของ Rangiku นะครับ ส่วน Yumichika นี่ไม่เอานะครับ ผมไม่อยากได้ผู้ชาย มาตรฐานเดิมตลอดเลยไอ้เหี้ยโอ้แต่รอบก่อนที่ผมเปิดตัวของโอริฮิเมะยูฮาบัตอิจิโกะไปนี่ผมก็อยากได้โอริฮิเมะนะ ต่อดิ จริงๆผมก็แอบขี้เกียจทดลองตัวละครเหมือนกันนะ ไว้เปิดสัก5 step เสร็จแล้วค่อยไปทดลองตัวละครแล้วกันนะครับ ว่าแบบมันจะ ยังไงบ้าง gameplay เป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วทำไมมันไม่ออกเลยล่ะ เอ้ย step 3ถ้าผมได้ มินีน่ากับ Rangiku ก่อนอะผมพอเลยนะ ผมไม่ เอ้ย มา
僕を誰だと思ってんの？護廷13 隊総隊長、
สัตว์ เคียวราคุอันนี้ป้าบังใครอะใช่ไหม
京楽春水だよ。
อ๋อ
さようなら。世界
ป้าอุโนฮานะร่างแรกอะ
私を喜ばせた人よ。
จริงๆอะผมอะเคยมีความฝันนะว่าอยากทำป้าอุโนฮานะร่างเนี่ยเป็นอะไรนะ เป็น 5/5 นะครับแล้วก็เอาไปพังงะใน PVP นะครับแต่มันก็ตกเมตานานแล้วแหละนะครับเพราะว่าอย่างที่เขาพูดกันนะว่าถ้าไม่เต็ม 5/5 หรือแบบไม่ใส่สุดไม่อัพสุดทุกอย่างอ่ะก็แทบจะไม่ไหวแล้วนะครับมันเป็นตัว PVP สมัยแบบแรกๆเลยอ่ะนะครับสมัยนั้นผมก็ใช้นะครับแต่ว่าผมได้ช้าไปหน่อยนะครับเลยไม่ทันได้ใช้ไปใช้นอยโทรานิยายแทนนะครับ อีกแล้วอันนี้ step 4หรือ step 5วะ
僕を誰だと思ってんの？
น่าจะ 4/5 แล้วมั้ง ผมว่ามีตัวเดียวแหละ แต่ล่ะผมลืมพูดหลังตู้ไปเลยวะถ้าถามว่าหลังตู้นี่อยากได้ใครซ้ำบ้างนะครับอยาก ผมยังไม่มีแชทนะครับก็แชทกับอิจิโกะแค่2คนเนี่ยนะครับ พ่อของอิชิดะผมเต็มแล้วนะถ้าจะไม่ผิดนะหรือไม่ก็ขาดอีกตัวหนึ่งนะครับ ส่วนอิชินนี่น่าจะ 3/5 4/5 แล้วมั้งนะครับ กูขอ Rangiku ตัวเดียวก็ได้นะขอร้องเถอะผมอยากได้ Rangiku มากเลย ผมอยากให้มี Rangiku ตัวใหม่มานานละส่วนใหญ่แม่งก็ออกแต่เทศกาลทั้งนั้นน่ะ
私と隊長に任せておきなさい。
ได้แล้ว yes
イチゴが戦うなら
แชท
俺は力を貸す。
yes แก๊งสามหน่อครบแล้ว ขาดถ้าจะขาด ถ้าสามชายฉกรรจ์อะครบแล้วแต่ถ้าเป็นแก๊งแกผมขาดตัวของ โอริฮิเมะนะครับ เยี่ยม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 สมแล้วนะครับที่ผมไม่ได้เปิดกาชาเกมนี้มานานนะครับเฮ้ยมันค่อยคุ้มหน่อยอ่ะโอ้ผมบอกเลยนะครับถ้าผมได้ Rangiku มานี่ผม ไม่มีอะไรจะตื้นตันหัวใจดีอกดีใจไปกว่านี้แล้วนะครับ แต่ผมอ่ะจริงๆผมก็อยากสะสมแก๊ง quincy สาวๆนี่ให้ครบเหมือนกันนะรู้สึกว่าแก๊ง quincy สาวๆนี่ตอนนี้ผมจะขาด แบมเบียต้านะครับที่มาแล้วอ่ะ ไอประเด็นคือแบมเบียต้าตัวเก่าก็ยังไม่มีนะครับ สีรุงอ่ะเปล่า เรามาทดลองตัวของ Yumichika กันดีกว่านะเพราะว่า Yumichika นั้นนะครับเป็นตัวผู้ชายนะครับ ผมว่าเฉยๆกับตัวผู้ชายนะเว้ยเนี่ยจริงๆจริงๆผมอยากจะพูดมาสักพักแล้วว่าเขาเอาระบบกับทดลองเล่นนี้เข้ามาเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับดีกว่าช่วงก่อนที่เขาเอาระบบทดลองอันเนี้ยออกไปนะมันทำให้รู้สึกแบบ
反撃といこうか。
แม่งต้องไปดูคลิปอะไม่ได้ลองเองแม่งไม่รู้มืออะไรอย่างงี้นะครับ
逃がさないよ。
โอ้เฮ้ยหลอด Yumichika นี่คืออะไรอะ
波動の57大地転用。終わりだよ。
เฮ้ย เค เฉยๆนะครับตัวของ Yumichika มาเรามาลอง Rangiku กันบ้าง Rangiku นี่เรียกว่ายังไงดีผม จริงๆผมก็อวยตัวละครผู้หญิงในเรื่อง Bleach หลายคนนะครับแต่ว่า ถ้าชอบสุดนี่
行くわよ。
เมื่อก่อนมันเลือกได้นะว่าชอบใครสุดอะแต่เดี๋ยวนี้มันเลือกไม่ได้เลยอะ แต่ถ้ายัง ใจเดียวรักเดียวใจเดียวก็ ฮาริเบลกับเนเรียลนี่แหละนะครับ เฮ้ยกดท่าไม่ตายมันไม่ติดอ่ะ
うなえ、ハイネコ。行くわよ、ミルフィーユ大作戦。
そんな作戦名にした覚えはねえ。
ไอ้ฮิสึกายะตู้ที่แล้วที่ผมไม่เปิดเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันแบบ ไม่ค่อยน่าเปิดเท่าไหร่อ่ะไม่ใช่ว่าตัวมันไม่เก่งนะแต่รู้สึกว่าแบบมันมาแค่2ตัวแล้วมันเอาศัตรูที่เป็น quincy ของคู่ต่อสู้ของฮิสึกายะมาผมรู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยน่าดึงดูดเท่าไหร่นะครับ ไป step 7นะครับ โมเยอะโมเยอะเกินไปละนะครับ ไม่ได้เปิด Bleach นานก็เลยแบบโมเยอะบ้างไปเสร็จ step 8เสียงเริ่มไม่มีละ อันนี้ลุงปะ โอ้ เอ้ยแต่สำหรับผมนี่ผมถือว่า ผมยินดีแล้วนะที่ผมได้ Rangiku อ่ะ ถ้าได้ Yumichika นี่อาจจะเครียดหน่อยนะครับ ไปเราไปทดลอง ตัวของ Meninas กันดีกว่านะครับ จะเรียกชื่อน้องแกแม่งจะติดขัดตลอดเลยอะ เป็นตัวที่ผมเก็งไว้ตั้งแต่อนิเมะสงครามเลือดพันปีออกแล้วอะว่าแบบผมอยากให้แก๊ง quincy สาวๆนี่มามากเลยนะครับ
ムカつきますね。
โอ้โหชอบจากตัวที่แบบใช้หมัดใช้
ものね。
เข่าเนี่ย
ダメですよ。これで終わりです。
น่ารักมากเลยอ่ะ ผมยอมใจอาจารย์คุโบะแกจริงๆนะเรื่องที่แกแบบวาดตัวละครผู้หญิงกับออกแบบตัวละครผู้หญิงอ่ะ สวยแล้วตัวไหนสวยก็สวยตัวไหนจะแบบตัวบางตัวน่ารักแล้วแบบจะออกคมๆอ่ะน่ารักแบบ
過去に疑問があるのかい？
พี่ซึกิชิมะ
さようなら。世界でただ一人、
ไอสัตว์
私を喜ばせた人よ。
ได้5/5ตามความฝันไหมเนี่ย อีกตัวอีกตัวรอลุ้นอีกตัวนะครับ ผมจะหันหลังนะ แล้วผมจะฟังเสียงนะครับ
私、死神
โอ้ยอ้าว
絶対愛せ。
โทษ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 ไอ้เหี้ยกู ผมเห็นเสียงมันนุ่มๆอ่ะผมก็เลยว่า มีดีนะ ไอ้เอ้ย โอ้ไม่หันหลังละ อ้าว อ๋อ อีกตัวยังหลุดเหรอผมก็นึกว่าโมโมตะกี้ไอ้โมโม4 ดาวซะอีก สาธุสเต็ป10อ่ะ ขอ มิ ลืมชื่อน้องแกตลอดขอมินีน่านะครับ สาธุได้เถอะถ้าไม่ได้ ขอ Rangiku อีกตัว อย่าผมฟังนะอย่าผมฟัง
無茶するな。
โอเค อีกตัวไหม
私と隊長に任せておきなさい。
ว้าว yes yes โอ้ ช่างเป็นใจจริงกาชาวันนี้ happy มากเลย Rangiku 2 ตัว เราเปิดต่อไหมเปิดแบบคือแบบถ้าได้5 ดาวอีกตัวหนึ่งไม่ว่าจะซ้ำหรืออะไรก็พอนะครับ อีกสักหน่อยแล้วกันนะเพชรเหลือ ไอ้เหี้ยกูขอตู้หน้าแบบ พักอย่างช่วงปีใหม่ได้ไหมพักแบบ2 อาทิตย์อย่างเงี้ย เปอร์เซ็นต์
いつから錯覚していた。
พี่ไอเซนว้าวว้าว
私はこの力を
ใครวะ
アモールと呼んでいます。
僕を誰だと思ってんの？
5/5 แล้วแหละนะครับทรงนี้ ขอให้มันออกเป็นเสียงผู้หญิงอะ
僕たちへ人クインシー。
โอ้ จบเลย โอ้พี่ไอเซนผม <laughs> โอ้ยไอเซนอุตส่าห์ออกอ่ะ คือมันก็หลังตู้ตั้ง2 ตัวแต่กูอยากได้หน้าตู้อ่ะ ผมขอต่ออีกนิดนึงนะครับผมขอวัดดวงผมหน่อยเถอะ3 ตัว3 ตัว เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ อีกสักนิดจะเป็นไรไป3 ตัว3 ตัว เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ปาร์ตี้ มา อิจิโกะ จบ โอเคพอนะครับ อุ้ยไม่พอพอละนะครับพอ เราได้ในสิ่งที่เราหวังนะครับถึง ไอ้แต่ผมอยากไปพังงาดใน PVP มากเลยอ่ะผมอยากโอริฮิเมะผมก็ไม่ได้ไอ้อะไรวะมินิน่าผมก็ไม่ได้ Rangiku 2 Yumichika 1แล้วก็ตัวของรูเคียปีใหม่หลุด rate 1แล้วก็แชท1อิจิโกะ ส้ม ภาค time skip 10 ปีซ้ำ1ริวเคน ซ้ำ1แล้วก็ป้าอุโนฮานะสีม่วงตัวเก่า ซ้ำ2เคียวราคุตัวเก่า เคียวราคุ บังไคสีฟ้าตัวเก่า ซ้ำ3แล้วก็โซมาลี ตัวไหนไม่รู้นะครับผมไม่โซมาลีออกมา1หลุด rate แล้วก็โมโมะครับซ้ำ1แค่นี้แหละนะครับ ผมอยากไปพังงานใน PVP อ่ะเอ้ยกูนี่ได้คืบจะเอาศอกจริงๆนะ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าตัวของป้าอุโนฮานะแล้วก็ตัวของเคียวราคุของเราทับเท่าไหร่กันแล้วนะครับถ้าจะไม่ผิดป้าอุโนฮานะนี่ผมยังไม่ได้ทำอันนี้ปะ อ๋อทำแล้วเหรอเวลแดงเนี่ย นึกว่ายังไม่ได้ทำซะอีก ปลด5/5ตามความฝันแล้ว แต่ใช่ว่า5/5แล้วมันจะอันนี้นะมันก็ต้องไปอัพพวกability พวกใช้คัมภีร์ให้เต็มอยู่ดีนะ เพราะงั้นปั้นไปก็ แค่นั้นแหละนะครับเอาไปเป็นตัวลิงก์ดีกว่านะครับดีสุดละแล้วก็ตัวของเคียวราคุนะครับอยู่ข้างล่างเลย เอ๊ะเคียวราคุตัวนี้นี่ผมไม่เคยได้ซ้ำเลยเหรอวะ แสดงว่าผมเปิดตู้ของมัน ปุ๊บแล้วผมก็ ไม่เคยได้ ซ้ำอีกเลย โห ขาดอีกตัวเดียวเองอะ ผมไม่ซีแล้วนะครับตู้หน้าจะเป็นอะไรก็ช่างแม่งเถอะนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยว summer ถ้าผมจำไม่ผิด summer จะมาช่วงพฤษภาประมาณช่วงพฤษภามิถุนาใช่ไหมงั้นกลางเดือนนี้ผมก็ต้องฟาร์มหนักเลยดิถ้าผมอยาก จะเปิดไออันนั้นอะ อยากจะเปิดว่ายน้ำอะ ผมก็ต้องมีเพชรไว้สักประมาณ 3,000 4,000 เพื่อที่จะเปิด summer ใช่ไหมเพราะว่าพอจบ summer ปุ๊บมันจะเป็นตู้ครบรอบอะ ไอ้ดีไม่ดีอะมันจะมีอะไรไม่รู้มาก่อนตู้ครบรอบอีกนะเป็นไอ้พวกตู้ฉลองอะไรพวกนั้นเอ้า ผมไม่ได้ดองหวัดไว้เปิด <laughs> ไม่เปิดตอนนี้เหรอ ช่างมันเถอะนะอย่างน้อยได้ตัวของ Rangiku มาก็โอเคแหละนะครับได้ตัวของ Rangiku Yumichika แล้วก็ แชท แล้วก็โซมาลีนะที่เป็นตัวใหม่มาก็ถือว่าโชคดีแหละนะครับถือว่าดีละ มีใครแทนตำแหน่งบ้างไหม นี่เอามายืนเท่ๆหน่อย โอเคนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับเกม Bleach Brave Souls นะครับคลิปหน้าเราต้องดูกันก่อนนะว่าจะเป็นตัวอะไร เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเอ้ยแต่จริงผมก็ไม่ได้เกี่ยงนะว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายอ่ะแต่ผมแค่ซีมตัวละครผู้หญิงแค่นั้นนะครับ ถ้ามันสมมุติถ้ามันเป็นฮิสึกยะร่างโตอย่างเงี้ยผมก็เปิดนะ หรือเป็นสมมุตินะหรือเป็นแก๊ง <laughs> เอ้ยจะบอกว่าแก๊ง quincy หญิงนี่กูก็เปิดอยู่แล้วอ่ะ <laughs> พวกอะไรนะพวกริสโตจีเซลอะไรพวกนั้นผมก็เปิดนะถ้าแคนดิสรีเมคมาผมก็เปิดนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับเกม Bleach Brave Souls นะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแต่ผมคิดว่าส่วนตัวนะ คิดว่าถ้า หลังจากเนี้ย ถ้าจะมีตู้ limit อ่ะก็อาจจะเป็นแค่ตู้เดียวอ่ะนะครับถ้าเป็นพวกสงครามพันปีถ้าหลังจากนี้อาจจะมีแค่ตู้เดียวหรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้นะครับแล้วก็จะไปมีอีกทีตอนช่วงครบรอบอ่ะนะครับหรือไม่ก็ก่อนหนึ่งช่วงครบรอบอ่ะแต่ว่า ล็อกไว้ก่อนเลยนะว่าเราเจอกันอีกทีตอนตู้ว่ายน้ำนะครับ ขอบคุณทุกคนนะที่รับชมแล้วไว้เจอกันใหม่สำหรับเกม Bleach Brave Souls ในช่วงซัมเมอร์ชุดว่ายน้ำว่าปีนี้ชุดว่ายน้ำจะเป็นของใครถ้าเป็นตัวผู้ชายไม่เปิดแต่ถ้าเป็นตัวผู้หญิงเจอกันครับผม ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่รับชมใครเปิดได้ตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะหรือเปิดได้ roll ที่เท่าไหร่ step ที่เท่าไหร่หรือคุณเปิดไม่ได้ Rangiku ไม่ได้ Meninas แต่ได้ Yumichika ก็ บอกกันมาได้นะครับ ระบายกันมาไอ้เหี้ยมึงสองมาตรฐานเลยนี่หว่านะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ แล้วเจอกันในตู้กาชาหน้าครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่รับชม บายครับโฮ้